คลิปนี้ ข้าพเจ้าจะพาทุกคนมานั่งสงบใจ ฟังคำสอนอันเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งของหลวงปู่ชา สุภัทโท ในทุกช่วงของชีวิต เราอาจเคยเผชิญกับความทุกข์ ความผิดหวัง หรือสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามใจปรารถนา หลวงปู่ชาสุภัทโท เคยสอนว่า ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามใจเรา แต่ความจริง ธรรมชาติมีวิถีของมันเอง เราไม่อาจบังคับเวลาให้หยุด ไม่อาจรั้งสิ่งใดให้อยู่กับเราได้ตลอดไป หลวงปู่เปรียบไว้เหมือนไม้ท่อนหนึ่ง มันยาวเท่าที่มันยาว ไม่สั้น ไม่ยาวเกินกว่านั้น หากเราพยายามอยากให้มันเปลี่ยนไป ความทุกข์จะเกิดขึ้นทันที แต่ถ้าเรายอมรับตามจริง ใจเราจะเบา และสงบ นี่แหละ คือหัวใจของการปล่อยวาง ไม่ใช่การละทิ้งทุกสิ่ง แต่คือการยอมรับว่า ทุกสิ่งมีเหตุปัจจัยของมัน เมื่อใจยอมรับได้ ความสงบก็เกิดขึ้น หลวงปู่ยังสอนให้เราละชั่วเสียก่อน แล้วค่อยทำความดี เพราะถ้าบาปยังมีอยู่ บุญก็ไม่อาจผลิบานได้อย่างแท้จริง คำสอนของท่าน เรียบง่าย แต่จับใจ เพียงเราหยุดสักนิด หันกลับมามองที่หัวใจ เราจะเห็นว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อยู่ในทุกลมหายใจ หากใครกำลังเหนื่อยหรือท้อ ลองหยุดสักนิด แล้วระลึกถึงคำสอนนี้ว่า ทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป สิ่งที่แน่นอนที่สุด คือความไม่แน่นอน ทุกสิ่งไม่เที่ยง อย่ายึดติด ทุกข์เกิดจากความอยาก ปล่อยวางได้ ใจก็สงบ ละชั่วเสียก่อน จึงทำความดีได้แท้จริง ฝึกใจให้มั่น ไม่หวั่นไหวตามอารมณ์ ธรรมะอยู่รอบตัว แค่หันกลับมามองใจของเรา หากใจเรายอมรับได้ เราก็จะหลับอย่างสงบ และตื่นขึ้นมา พร้อมรอยยิ้มในวันใหม่ มาร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์ในคอมเมนต์ว่า คุณได้เรียนรู้อะไรจากคำสอนนี้บ้าง กดติดตามช่อง รู้ตื่นเบิกบานด้วยธรรม เพื่อรับคอนเทนต์ดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล